เอาละครับผมคลิปนี้เราจะมาพูดถึง agent ที่ถูกเล่นมากที่สุดแต่ไม่ใช่ในแต่ละตำแหน่งเหมือนที่ผ่านมานะครับแต่คลิปนี้ผมจะมาพูดถึง agent ที่ถูกเล่นมากที่สุดในแต่ละ rank นั่นเองครับผมว่าแต่ละ rank เนี่ยเขาจะมีการเล่น agent ตัวไหนมากที่สุดและ agent ตัวนั้นเนี่ยมันได้เปรียบเสียเปรียบยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาพูดให้ฟังเองครับโดยแต่ละ rank เนี่ยผมก็จะแบ่งไปเป็นแต่ละคลิปนะครับแล้วก็แต่ละคลิปเนี่ยก็จะมี 10 อันดับด้วยกันนะครับ agent ที่ถูกเล่นมากที่สุดในแต่ละ rank นั่นเองโอ้โหเป็นคำพูดที่วกไปวนมาแล้วก็น่าถีบจริงๆนะจริงๆอะคำพูดคุณเนี่ยก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปหากเพื่อนๆเป็น main agent ตัวไหนสามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผมโอเคถ้าเราพร้อมกันแล้ว let's go เลยครับผมมีร้านเติมเกมราคาถูกแถมปลอดภัยมาแนะนำทุกคนด้วยนะครับนั่นก็คือร้าน Mello Topup บริการเติมเกมราคาถูกทั้ง PC Mobile รวมกันมากกว่า 10 เกมและแน่นอนมี Valorant ด้วยนะครับหากสนใจอยากเติมก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับหรือจะแอดไลน์ไปที่ @mellotopup อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนต้อง Mello Topup ครับผม ต้องกราบสวัสดีกับคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FEONYX กับผมฟิลสุดหล่อคนเดิมนะครับอ่ะคลิปนี้เราจะมาพูดถึง 10 อันดับ agent ที่ถูกเล่นมากที่สุดใน rank Immortal นั่นเองนะครับโดยผมจะไม่ได้แบ่งนะว่าจะเป็น Immortal 1 2 หรือ 3 นะครับแต่ผมจะรวมมาทั้งหมดเลยแล้วก็บอกว่าตัวไหนถูกเล่นเยอะที่สุดใน Immortal นั่นเองครับเพื่อนๆนะครับผมดูแล้วสามารถที่จะนำไปปรับใช้กันได้หากใครที่กำลังจะขึ้น Immortal แล้วนะครับผมก็จะได้รู้นะว่าเขาเล่นตัวอะไรกันเป็นหลักนะครับแล้วก็ไปปรับใช้แล้วก็ไปปรับ comp กันเอาเองแล้วกันเนาะคลิปนี้ผมก็จะมาบอกเฉยๆนะว่าตัวไหนถูกเล่นเยอะที่สุดนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ 10 กันก่อนเลยครับผม อันดับที่ 10 อันนี้ผิดคาดหน่อยนะครับกับพ่อแชมเบอร์ครับแชมเบอร์นะครับผมถูกเล่นไปทั้งหมด 2874 แมตช์ด้วยกันนะครับผมโอ้โหถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงพอสมควรเลยมีอัตรา pick อยู่ที่ 3.8% นะครับผมต่อ 100% นั่นเองนะมีอัตราชนะอยู่ที่ 48.8% ก็ถือว่ายังไม่ถึงครึ่งนะครับเพราะว่าความสามารถของตัวนี้ถูก nerf ไปค่อนข้างที่จะเยอะแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีคนเล่นอยู่ดีนะครับเพราะว่าแชมเบอร์เนี่ยมีอาวุธที่เรียกว่าอาวุธฟรีนะครับจะเรียกว่าอาวุธฟรีก็ได้นั่นก็คือตัวของโอเปอเรเตอร์ของเขานั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีความสามารถอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นการ warp หนีศัตรูนะครับที่ Sentinel ตัวอื่นเนี่ยไม่สามารถที่จะทำได้เลยทำให้แชมเบอร์เนี่ยยังถูกเล่นอยู่ในปัจจุบันนั่นเองครับใน rank Immortal นั่นเองนะอันดับที่ 9 อันนี้เป็นตัว Cypher ครับก็จะเป็น Sentinel ตัวที่ 2 แล้วนะครับผมที่มาติดอันดับในจุดนี้นะจะมีการเล่นไปอยู่ทั้งหมด 5,581 แมตช์ด้วยกันนะครับผมมีอัตราการ peek อยู่ที่ 4.7% ต่อ 100% นะครับผมก็มีอัตราชนะอยู่ที่ 49.8% ก็ยังไม่ถึงครึ่งเหมือนกันนะครับแต่ถึงอย่างนั้น Cypher เนี่ยมีประโยชน์มากๆนะครับในการเฝ้า site เอ่ยในการจะดักศัตรูเอ่ยนะครับผมสามารถที่จะทำได้ดีเลยทีเดียวเป็นอีกหนึ่งตัว Sentinel ที่ทำหน้าที่เฝ้า site แล้วคนไม่อยากเข้ามากที่สุด คุณสามารถที่จะติดกล้องไว้ site นี้แล้วก็ rotate ไปอีก site หนึ่งนะครับแล้วก็กลับมาดูกล้องนี้โดยที่ตัวเราไม่ต้องอยู่จุดนั้นก็ทำได้เช่นเดียวกันทำให้การเฝ้า site ของ Cypher เนี่ยมีความน่ากลัวนะครับแล้วก็ศัตรูค่อนข้างที่จะแหยงนะเวลาเจอ Cypher เฝ้า site ไหนคนก็จะไม่ค่อยเข้า site นั้นนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นตัวเฝ้า site อีกตัวหนึ่งเลยสำหรับมือใหม่นะครับเหมาะมากๆกับการปลดล็อกตัวนี้มาเล่นกับ Cypher นั่นเองครับอันดับที่ 8 อันนี้มาใน Initiator กันบ้างกับตัวของ Sova นะครับมีการเล่นไปทั้งหมด 29,013 แมตช์ด้วยกันนะครับผมมีอัตรา peek อยู่ที่ 5.3% ต่อ 100% นะครับและมีอัตราชนะอยู่ที่ 50.5% โดยเฉลี่ยนะครับก็มาเกินครึ่งแล้วนะครับหรือจะเรียกว่าครึ่งเป๊ะๆเลยก็ได้นะครับสำหรับตัวของ Sova นะ Sova ถึงแม้ว่าจะเป็น Initiator ที่ออกมานานแล้วนะครับแต่ก็ยังมีความสามารถที่เข้าถึงง่ายนะครับผมใช้ง่ายเนาะแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะครับถึงแม้ว่าจะต้องใช้ line up นั่นนี่ที่ pro player หลายๆคนเขาบอกกันแต่มือใหม่ก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับมี Shock Dart เอาไว้สร้าง damage เนาะมีการสแกนที่ไม่ยุ่งยากซับซ้อนนะครับโดรนก็ใช้ง่ายๆเลยนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เหมาะกับมือใหม่ที่สามารถที่จะไปฝึกกันได้นะไอตัวนี้ใน rank สูงๆเขาก็ยังเล่นกันอยู่นะครับสำหรับตัวของ Sova เนาะอันดับที่ 7 ตัวของลุง Brimstone อันนี้โอ้โหไม่แปลกใจเลยจริงๆสำหรับ smoke ตัวนี้หรือว่า controller ตัวนี้ที่มาติดอันดับนะครับมีการเล่นไปทั้งหมด 31,393 แมตช์ด้วยกันนะครับและมีอัตรา peek อยู่ที่ 5.8% อัตราชนะอยู่ที่ 51.3% โอ้โหเหนือกว่า Sova อีกนะครับสำหรับตัวของ win rate นะครับลุงบิมนะครับถึงแม้ว่าจะตัวใหญ่นะครับแล้วก็ skill ของเขาเนี่ยอาจจะดูขาดขาดเกินๆไปบ้างนะครับแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยลุงบิมมี smoke ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาและเป็นจุดขายของเขาเลยนะครับ smoke ของเขาเนี่ยอยู่ได้นานที่สุดในเกมนะครับประมาณ 15-17 วิต่อ 1 ลูกนะครับซึ่งมันจะแตกต่างจาก smoke ตัวอื่นที่อยู่ได้แป๊บเดียวแล้วก็สลายไปนะครับไอ้ลุงบิมเนี่ยถ้าสมมุติเราเจอในทางที่แบบเราบุกทางเดียวนะครับสมมุติว่า map Bind แล้วกันเราจะเข้า site A นะครับโดยการบุกจากหน้า site ไปเลยเนี่ยไม่ได้เข้าทางห้องน้ำนะครับแล้วลุงบิมปล่อย smoke ลงมาทีละลูกเนี่ยเผลอๆนะครับรวมกัน 3 ลูกเนี่ยเวลาหมดเลยนะถ้าเราไม่ได้เข้าไปสักทีนะครับซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยมันน่ารำคาญมากๆนะครับสำหรับฝ่ายบุกและฝ่ายกันนะใครโดน smoke นี่ก็นั่งรอกันได้เลยครับทั้งโอ้โห มองไม่เห็นทั้งนานนะครับแล้วก็ skill ไฟสามารถที่จะทำ line up ได้หรือว่าตัว molly นะครับสามารถที่จะยิง line up ให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถกู้ spike ก็ได้เช่นกันครับและไอตัว Stimpak เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยมีบทบาทอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ในบางครั้งนะครับมันก็จะสามารถช่วยให้เพื่อนเนี่ยเล่นได้ง่ายยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการยิงไวขึ้นหรือวิ่งไวขึ้นนั่นเองครับสำหรับลุงบิมนะเป็น agent ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็น agent ฟรีนะครับผมทุกคนสามารถที่จะไปลองฝึกกันได้นะเป็นอีกหนึ่งตัว controller ที่ดีที่สุดในเกมในเวลานี้เลยครับอันดับที่6 Skye ครับผมเป็นตำแหน่ง Initiator นะครับผมมีการเล่นไปทั้งหมด 39,603 แมตช์ด้วยกันครับมีอัตราชนะอยู่ที่ 49.9% นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่เล่นค่อนข้างยากขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วก็การ support เพื่อนเนี่ยมันจะต้องใช้ทักษะที่ค่อนข้างสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับอัตรา win rate เนี่ยเลยต่ำลงไปนิดนึงเลยครับแล้วก็มีอัตราพลิกอยู่ที่ 7.3% ต่อ 100% นั่นเองนะครับ Skye เนี่ยเป็นตัว Initiator ที่หาข้อมูลได้ดีนะครับมี skill ที่หลากหลายสามารถ support เพื่อนได้สามารถ heal เพื่อนได้นะครับแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ย Skye โดน nerf ไปนะนกมันก็ยังสามารถทำงานได้ดีอยู่นะครับผมสามารถที่จะแฟดใส่ศัตรูได้แล้วบางครั้งเนี่ยที่ผมบอกว่าไอ้ตัวนี้มันจะต้องใช้ความสามารถในการเล่นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะว่า skill ที่หลากหลายนี่แหละเป็นจุดเสียในจุดดีของ Skye เลยนะครับผมบางครั้งเนี่ยเรากำลังยิงอยู่ใช่ไหมต้องไปโฟกัสกับการใช้นกนะครับเพื่อนก็ขอฮิวนั่นนี่ซึ่งมันจะต้องแบ่งประสาทในการเล่นเยอะมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย Skye ก็เลยเป็นตัวอีกหนึ่งตัวเลยที่เล่นยากนิดหนึ่งนะครับยากนิดหนึ่งนะไม่ได้ยากมากแต่ถึงอย่างนั้นก็น่าฝึกอยู่ดีครับสำหรับตัวของ Skye เนาะอันดับที่5นะครับผมมาแรงมากๆสำหรับตัวของ Killjoy นะครับตำแหน่ง Sentinel อีกแล้วนะครับมีการเล่นไปทั้งหมด 43,519 แมตช์ด้วยกันนะครับมีอัตราชนะอยู่ที่ 50.8% และมีอัตราการพลิกอยู่ที่ 8.0% นั่นเองครับถือว่าสูงมากๆเลย Killjoy นะครับพักหลังๆเนี่ยเขาถูก buff ขึ้นมานะแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นหนึ่งใน Sentinel ที่ hot ที่สุดแล้วนะครับผมเพราะว่ามี skill ที่มันเฝ้า site ได้ดีนะครับผมถึงแม้ว่าเรื่องการ flank เนี่ยอาจจะสู้ไอตัว Cypher ไม่ได้ก็จริงแหละแต่ว่าเรื่องของการเฝ้า site แล้วก็ทำให้ศัตรูเข้า site ได้ยากเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยคือที่หนึ่งเลยนะครับมีป้อมปืนไก่นะครับผมมีตัวของ alarm bot และตัวของระเบิด gadget อะไรต่างๆของเขานะครับช่วยให้เขาเนี่ยเล่นได้ดียิ่งขึ้นนะครับสามารถสร้างจังหวะให้เพื่อนได้ดีเลยทีเดียวแล้วก็สร้างความรำคาญให้ศัตรูได้ดีเลยทีเดียวครับสำหรับตัวของ Killjoy นะมือใหม่เนี่ยควรฝึกเล่นไว้นะครับผมแล้วก็เล่นไม่ได้ยากเลยเล่นง่ายมากๆเลยครับอันดับที่4เรามาดูในส่วนของ Duelist กันบ้างนะครับกับตัวของ Reyna ครับ Reyna นะครับมีการหยิบเล่นไปทั้งหมด 43,834 แมตช์ด้วยกันนะครับผมและมีอัตราพลิกอยู่ที่ 8.1% อัตราชนะอยู่ที่ 10.4% นะครับเลน่าเป็นตัวที่สามารถพึ่งตัวเองได้เอาง่ายๆว่าเป็นตัวแบกอีกหนึ่งตัวใน rank เลยนะครับผมเขาสามารถที่จะหายตัวได้ดูดเลือดได้เป็นตัวที่ตายยากนะครับและเหมาะกับการแบกเพื่อนแบกทีมมากๆสำหรับใครที่เล่น Duelist นะครับผมและอยากจะแบกทีมไม่ต้องพึ่งใครเลน่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆเลสก็น่าสนใจเจ็ตก็น่าสนใจแต่ไอ้2ตัวนั้นน่ะมันไม่สามารถที่จะฮิวตัวเองได้นะพอยิงเข้าไปเพื่อนไม่ support ก็คือตายเลยนะครับส่วนเลน่าเนี่ยยังมี skill ที่หลากหลายสามารถใบ้ศัตรูได้นะครับผมสามารถที่จะดูดเลือดหรือหายตัวก็ได้ ulti ก็ recovery ตัวเองขึ้นมาแบบ 100% นะครับแบบอัตโนมัติเลยเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับก็เป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจแล้วก็น่าปลดล็อกมากๆนะครับผมใน rank เนี่ยถือว่าเป็นตัวแบกที่ดีมากๆและเป็นตัว solo player ที่นิยมมากอีกหนึ่งตัวสำหรับเลน่าครับอันดับที่ 3 ตัวเลสครับผมเป็นตัว duelist อีกแล้วนะครับผมเลน่าถึงแม้ว่าจะดีก็จริงแต่เลสมีความนิยมมากกว่านะครับผมมีอัตราชนะอยู่ที่ 10.5% นะครับและมีอัตราพลิกอยู่ที่ 8.3% มีการเล่นไปทั้งหมด 44,885 แมตช์ด้วยกันนะครับผมเลสนะครับเป็นตัวที่มีการสร้าง damage ได้แบบหนักหน่วงมากๆนะครับต่างจาก duelist ตัวอื่นๆนะครับผมเลสมีระเบิดนะครับผมมีตัวรถที่ช่วยหาข้อมูลได้มีตัว เขาเรียกว่ามีการกระโดดได้มี ulti ที่น่ากลัวนะครับโดยรวมเนี่ยเลสเป็น duelist ที่สามารถสร้าง damage ได้สูงที่สุดเลยนะครับผมต่อ 1 ครั้งหรือ 1 ชุด skill นะมันก็เลยทำให้เลสเนี่ยได้รับความนิยมมากๆนะครับอีกทั้ง ultimate ก็น่ารำคาญอย่างที่ทุกคนรู้นั่นแหละครับสำหรับเลสนะมันค่อนข้างที่จะเล่นยากนะสำหรับมือใหม่ถ้าใครอยากเล่นเลสเล่นได้แต่ต้องไปฝึกในตัวของ unrated กันก่อนนะครับเพราะว่าเราต้องฝึกกระโดดต้องฝึกการสร้างจังหวะโดยการใช้ skill combo ต่างๆนะครับต้องลองไปฝึกกันดูสำหรับเลสครับแต่ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่ได้ยากขนาดที่เราจะฝึกไม่ได้ครับผมอันดับที่ 2 ตัวละครที่เท่ที่สุดในเกมสำหรับผมเลยนั่นก็คือตัวของโอเมนตำแหน่ง controller นั่นเองครับมีการเล่นไปทั้งหมด 47,673 แมตช์นะครับผมและมีอัตราชนะอาจจะต่ำลงมาหน่อยนั่นก็คือ 49.8% มีอัตราพลิกอยู่ที่ 8.8% นั่นเองครับโอเมนถึงแม้ว่าจะเป็นตัว smoke ที่ไม่ได้นานนะครับแต่ smoke ของเขาเนี่ยสามารถรีใช้ได้แบบเรื่อยๆจนกว่าจะหมดเวลานะแล้วก็มีความพลิ้วนะครับโดยการหายตัวนะครับสร้างความเหวอให้กับศัตรูหรือความกังวลให้กับศัตรูได้ดีเลยทีเดียวนะครับอีกทั้งยังมี paranoia นะครับแล้วก็มีการ teleport ได้ด้วยนะครับไปจุดไหนของ map ก็ได้อาจจะ fake teleport เพื่อสร้างความกังวลให้กับศัตรูนะครับผมหรือว่าจะ paranoia แล้วก็ teleport ไปข้างหลังศัตรูแล้วก็ฆ่าศัตรูอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับมีการปรับเปลี่ยนการใช้ skill เพื่อจู่โจมศัตรูเนี่ยเยอะหลากหลายวิธีมากๆสำหรับตัวของโอเมนแต่ถึงอย่างนั้นก็เป็นตัวที่แอบเล่นยากสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าต้องใช้จินตนาการค่อนข้างสูงเลยแล้วก็ smoke ของเขานะครับจะบังคับทิศทางยากสักนิดหนึ่งกว่าที่เขาจะ set smoke ได้แต่ละลูกนะครับเพื่อนก็อาจจะเข้า site ไปแล้วอันนี้ก็ต้องไปลองฝึกกันดีๆสำหรับตัวละครอย่างโอเมนครับเป็นอันดับที่ 2 ใน rank Immortal ที่ถูกเล่นเยอะที่สุดเลยแหละครับ และอันดับที่ 1 ตัวที่คุณก็รู้ว่าตัวไหนนะครับ กับตัวละครอย่างเจ็ตตำแหน่ง Duelist นั่นเองครับผม ตัวละครที่มีความพลิ้วมากที่สุดในเกมนะครับ ถูกเล่นไปทั้งหมดนะครับผม 97,025 แมตช์ด้วยกันต่างจากที่ 2 เกือบ 2 เท่านะครับผม และมีอัตราพลิกอยู่ที่ 17.9%มีอัตราชนะอยู่ที่ 50.7%นั่นเองถือว่าสูงพอสมควรเลยนะครับ เจ็ตเป็นตัว Duelist ที่สามารถแบกเพื่อนได้ไหมก็แบกได้นะครับ แต่ต้องมีทีม support ที่ค่อนข้างที่จะดีนิดนึง เพราะว่าเจ็ตไม่สามารถที่จะฮิวตัวเองได้เหมือนเลน่านะครับ มีความพลิ้วสูงนะครับผมสามารถเอาตัวรอดได้ดีนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องมีความแม่นอยู่พอสมควรเลยนะครับ และเป็นอีกหนึ่งตัวที่มีคนเล่นมากที่สุด แย่งกันเล่นเยอะที่สุดในเกมและทุก rank ด้วยไม่ว่าจะเป็น rank ที่ต่ำที่สุดหรือ rank ที่สูงที่สุดเจ็ตก็ถือว่าเป็นอันดับต้นๆเลยแหละครับ และนี่ก็คือ 10 อันดับนะครับผม agent ที่ถูกเล่นมากที่สุดใน rank Immortal นั่นเองนะครับผมทุกคนสามารถที่จะลองเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันไม่ใช่ดิทุกคนสามารถที่จะลองเอาไปปรับใช้กับการเล่นของทุกคนได้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไป เอาไว้เจอกับผมฟิลในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ลืมเลยเพื่อนๆเป็น main ตัวไหนสามารถคอมเมนต์บอกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครอยากเติมเกมราคาถูกเชิญไปที่
No one can save you. It's all on your mind to change too. And baby, you can really try if you climb your way up. Do it on your own, you shit out of luck. Nobody will help if you're flying too close to the sun. 'Cause you're gonna get burned.